โอ้ยวายมารัวๆแบบนี้มั่งสึกครับผมไป ยาวไปเดี๋ยวมา โอ้โห4,320โอ้โหต่อเนื่องโอ้ยจัดไป700
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ไม่เสพกัญชา และยาเสพติดนะจ๊ะ
อาริกาโตโกไซมัสโอเคครับผมมา วันนี้ก็ Titan of Attack นะวัยรุ่น โอเค ผมงบมา3รับบาทนะวัยรุ่นจัดไปครับผม ก็ไม่ยากครับผม พกงบมาครับผมแล้วก็ลุยครับไม่ยากครับโอ้โห จัดปุยลุยไปครับผม สุดยอดแบบนี้สุดยอดจัดปุยโอ้ย มาถึงก็เอาเลยนะเอาเลยนะมาถึงก็เอาเลยนะโอ้โหอย่างนี้เลิกไวหน่อยครับผม โอ้ยต้องงี้สิ bonus time ของจริงวัยรุ่นของจริง ของจริงโอ้ย รู้เรื่องครับผมโอ้ยไปอีกรู้เรื่องโอ้ยดอกเดียวครับผมจิ้ม3จิ้ม4ครับวัยรุ่นโอ้โห โอ้โหฝากไว้ช่องฟีดแบบนี้โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจุกรู ต่อเนื่องแหม่มครับผมโอ้โห มาน้อยแต่มานะมาน้อยแต่มานะครับผมโอ้โห ต่อเนื่องรู้เรื่องเต็มเครื่อง204ต่อเนื่องเต็มเครื่อง445ต่อเนื่องโอ้โหสุดจ้าดครับผมโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตไปอีกครับผมต่อเนื่องครับ ไปครับผมเบ็ด5แล้วต่อด้วย50เลยครับผมได้เลิกไว้หน่อย โอ้โห ได้เลิกไว้หน่อย เลิกไว้หน่อยครับผม รู้เรื่องโอ้ยรู้เรื่อง โอ้ยวายมารัวๆแบบนี้มั่งสึกครับผมไป ยาวไปเดี๋ยวมา โอ้โห4,320โอ้โหต่อเนื่องโอ้ยจัดไป700หวานสุดครับผมโอ้โห ไม่รู้จะบรรยายไงว่าวัยรุ่น5ภาษาโอ้โหรู้เรื่องแบบนี้ถอนครับผม ได้แล้วเอาได้แล้วหยุดครับผม โอ้โห รู้เรื่องต่อเนื่องได้อีก โอ้โหก็ไม่มีอะไรมากครับผม ถ้าเล่นได้แล้วก็ควรหยุดนะครับผมเล่นได้แล้วถอนได้แล้วเอานะวัยรุ่นโอ้ยไม่มีเสียแน่นอนครับแบบนี้ ฝากไว้ให้คิดครับผม โอเคครับ โอ้ยเจมาไม่ยากครับผมโหพกงบมาครับผมกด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 อย่างเดียวครับผมอยู่ที่ดวงเราเท่านั้นนะวัยรุ่น ไม่ใช่อยู่ที่ใครเลยนะอยู่ที่ดวงเราเท่านั้นนะ โอ้โห วันนี้ก็ ปัดเศษแล้วผมพอแค่นี้ก่อนครับโอ้โหขอไปถอนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ